ท่านผู้ชมครับคู่ชกของสมิงดำเป็นนักชกเดินทางมาจากประเทศอิตาลี น้ำหนักชั่งได้ 65 กิโลกรัมเท่ากัน ปรบมือต้อนรับรูเบน ลาพิลาแมริโจ
น้ำตราถ้วยทองบริษัทมหาจักรดีเวล็อปเมนต์ผู้จัดจำหน่ายเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ บริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นซิลจำกัดผลิตภัณฑ์โสมเกาหลีตังกุยจับ บริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดวิตามินมาโนโปรวิตบำรุงร่างกายน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงเชียมอิ้วและยาหมองน้ำเชงเชียมอิ้วโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดโดยคุณชุติพลทองรุจิโรจน์วันนี้ก็มีคุณอมรินทร์พรประธานครับมาร่วมมอบป้ายขอบคุณ ลูกหมากเจ็ตนะครับทนทานมั่นใจในทุกการขับขี่ต้องลูกหมากเจ็ตของไทยได้รับมาตรฐาน ISO 3 สถาบันจากเยอรมนีแชมเปี้ยนส่งออกอาเซียนรับประกัน1ปีครับขอบคุณนะครับ วันนี้ผู้ให้การสนับสนุนนี่มากมายเลยนะครับ เป็นการรวมพลังกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ในมวยไทยนานาชาติก่อเกียรติสัญจรส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระยอง ริมหาดพยูนครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองบรรยากาศกำลังเย็นสบายนะครับตอนนี้มวยยกที่3แล้ว เป็นการชิงแชมป์มวยไทยอินเตอร์เนชั่นแนลรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับแดงสมิงดำ นักมวยไทยน้ำเงินลูเบนจากอิตาลี เกมเป็นยังไงครับอาจารย์เจียมดูแล้ว
ก็ถือว่าทั้งคู่นั้น เครื่องเริ่มร้อนขึ้นแล้วก็ทุกคนออกอาวุธได้ดีแล้วก็ทั้งคู่
นี่เกมเบียดนะเบียดนะเกมไม่ห่างนะ
ก็ถือว่าผมว่าต้องยกนิ้วหัวแม่โป้ให้กับคนที่ประกบคู่มวยคู่นี้ด้วยนะเพราะว่าเขาดูรู้ว่าของเรานั้นอาจจะเล็กไปนิดนึง
หนุ่มพรเทพประกบคู่
ถือว่า
ประกบทั้งรายการเลยหนุ่มพรเทพ
ถือว่าสุดยอดเลยเพราะว่าต้องให้เขาใหญ่นิดนึงแต่ว่าเขาออกแข้งซ้ายนี่ถือว่าสวยงามส่วนของเราออกแข้งขวาก็ดีเช่นเดียวกัน
รูเบนอิตาลีนี่มีเหลี่ยมนะมีแข้งซ้ายแล้วก็วงในนี่แกมีเหลี่ยมตัวช่วยสมิงดำนั้นใช้ความแข็งแรงเน้นเตะขวาแล้วก็หมัดนะครับ นี่ฮะหมัดครับสมิงดำ ยังไม่เข้าจุดโฟกัส เตะขวาสวยครับรูเบนพยายามจะเอาซ้ายคืน เป็นการชิงไหวชิงพริบชิงเพลงเตะกัน วงนอก 100% เลยนะครับยังไม่เห็นในเลยครับนี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับรูเบน
แต่ว่าซ้ายกับขวาใครออกก่อนก็จะได้เปรียบแต่ใครออกทีหลังก็ลำบากถ้าเก็บไม่เป็นนะถ้าเก็บถือว่าเก็บอย่างนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ
เนี่ยแลกเพลงเตะกันคุณทีผมทีครับ สมิงดำวันนี้มีงาเทาอัฐรุ่งโรจน์นะครับ อดีตยอดมวยชาวระยองครับเป็นพี่เลี้ยงครับ
โอ้โหเรียกว่าก็ต้องสอนลูกศิษย์ไม่แพ้ลูกพี่เหมือนกันเนาะ ตัวจะทำได้ขนาดไหนนั้นก็ติดตามดูครับ
สมิงดำนี่ผิวเหมือนงาเทาเหมือนกันนะ จะเป็นน้องชายงาเทาหรือเปล่าสมิงดำ แต่ขวายาวครับ รูเบนพยายามที่จะเอาซ้ายคืน วงนอกล้วนๆครับยังไม่เห็นวงในเลยนะครับคู่นี้ แลกแทงเตะกันเตะขวาเกี่ยวนี่ครับนี่แทงเข่าครับ
โอ้โห
รูเบนเตะซ้ายสั่งลาด้วยโอ้โห
แล้วถ้าคุณนนท์แล้วโดนแข้งขวาจะเป็นยังไงบ้างโดนบ่อยๆมันก็ไม่เข้าท่าเข้าทางเหมือนกันนะ หรือแข้งขวาของสิงห์ดำนะถือว่าออกได้ดี
ก็สู้กันนะครับขวากับซ้าย
ครับ
นี่ขวายาวหมดยกที่3จำกัดผู้ผลิตเสือยาแผนโบราณยาขมเม็ดตาราใบห่อแก้ร้อนในกระหายน้ำบริษัท DS สยามอินเตอร์เทรดดิ้งจำกัดเซนคลินิกบริษัทโววิทัสเตียนจำกัดโดยคุณพลวัฒน์ศรีจักรโคตรประธานกรรมการโซโลกุญแจระบบป้องกันกุญแจผีมาตรฐานเก่าแก่อันดับหนึ่งกว่า 60 ปีของประเทศไทย บริษัทรีเจนซี่บริษัทไทยจำกัด VP ปาร์คศรีนครินทร์ริมถนนศรีนครินทร์ใกล้แยกกรุงเทพกรีฑาคิงโปรบ็อกซิ่งผู้สนับสนุนและอุปกรณ์มวยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีก้าเอ็มและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมธนัทเฮิร์บ ยก 4 แล้วอาจารย์
ก็ถึงว่าต้องขอบคุณบริษัทต่างๆที่มาร่วมด้วยช่วยกันในงานนี้ก็ถือว่าเป็นถ้ามันมีบริษัทมาอย่างนี้ก็นายกสุชินภูลนิรันดร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางจากก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าร่วมด้วยช่วยกันแต่ตอนนี้ต้องคุณนนท์
โอ้ยบนเวทีนี่สาดกันไม่ยั้งเลยนะครับ
ต้องมอง ครับ
ยกที่ 4 พรุ่งนี้จะสู้กัน
ก็
5 ยกนะครับ
ครับก็ถือว่า
ใครจะคว้าแชมป์เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ครับใครจะคว้าแชมป์
ก็ยกที่ 4ถือว่ายกหัวใจของนักมวยคือต่อย5ยกแต่ว่าชาวรูเบนนั้นเริ่มจะมีปัญหาที่ขาแต่ละล่ะคุณนนท์เลย
โอ้แต่แกสาดซ้ายไม่ยั้งเลยนะรูเบนเนี่ยอิตาลีเนี่ยอ้าวแทงซ้าย สมิงดำสกัดด้วยแข้งขวาครับยกนี้แผนรูเบนนี่พี่เลี้ยงบอกลุยเลยนะครับ รูเบนปรับแผนใหม่ เดินหน้าลุย
เพราะว่าต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์อ่ะ
นี่มาซ้ายครับจิ้มเข้าไป สมิงดำวัดระยะอยู่ ขวาไม่ถึง สมิงดำจะออกขวานะครับแต่ขวาแม่รูเบนดึงตัวหลบครับ โอ้บวกหมัดกัน บวกมาแล้วมีซ้ายด้วย แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแล้วนะครับรูเบนสมิงดำเดินเข้าหาบ้าง
ก็สมิงดำมาเท่ามัวรอช้ากันนี้อันตรายโอ้แข้งขวาออกได้สวยครับ
แม่เตะขวาเบิ้ลไป2ดอกเลยนะครับสมิงดำ
รูเบน
ขยับขยับขยับรูเบน
แต่ก็ ครับ
เบียดโยกเข้าหาโอ้โดนขวาซ้ายคืนมาครับนี่ครับซ้ายคืนมาอีกทีนึงครับรูเบน ขวาสมิงดำรูเบนเตะกวาดล่างซ้ายทีหลังหลุดนะครับ เอาแต่ซ้ายขยันครับรูเบนสมิงดำเจาะยาง
จะไหวไหมแต่ว่าแข้งซ้ายถือว่าออกได้ดี ก็เอาแฟนมวยที่มาชมตอนนี้ก็แน่นขนาดเลยคุณนนท์ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนนี่ชอบเรื่องหมัดมวย โอ้โห
โอ้ลูกนี้ พยายามจะดีดกลับหลังเลยนะครับ โอ้ครับลูกนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับ <laughs> สมิงดำ แม่แฟนหัวเราะชอบใจเป็นการใหญ่เลยนะครับ วันนี้คนเยอะครับ ถือว่าผู้จัดนี่ประสบความสำเร็จนะครับ
แน่นอนแน่นอนอันนี้ถือว่าใช้ได้
ระยองนี่เมืองมวยด้วยนะครับเมืองมวยดังเลยครับระยอง
ครับ
ดาวธงพี่พอง
หรือจะมีวางแก้วสิทธิยอดธงก็
ขาวพอง วังแก้วงาเทาปืนกล
ครับโอ้โหสุดยอดเลย
มวยดังไม่ขาดสายครับ
ครับ
ยิ่งดึกยิ่งแน่นครับ อ้าวเดินลุยเบียดถีบนี่มาอีกแล้วครับลูก
เอา
<laughs> แม่
ลูกนี้ผมก็งง
อาจารย์ลูกอะไรเนี่ยอาจารย์จิ๋มลูกอะไรเนี่ย
ผม ก็งงเหมือนกันไม่เคยเห็น
แม่ไม้มวยไทยของครูตุ้ยหรือเปล่า
ลูกนี้ไม่ใช่
<laughs>
ก็ความสามารถว่าตัวเดี๋ยวดูยกต่อไปยกที่ห้า
อยู่ที่หาด
หาดพยูน
พยูนครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนี่น้องอิ๋วนะครับน้องอิ๋ว ชูป้ายบอกว่ายกสุดท้ายเลยนะครับยกที่5
น้องอิ๋ว สุดท้ายทำไมท้ายสุดใช่ไหม
ครับสาวสวยครับสาวสวยพิตตี้ของเกาะเกียรติ ก็ขอบคุณบริษัท อิฮาร่านิกเกอร์เคมีคอลประเทศไทยจำกัด บริษัทคูลาเล่ GC Advanced Material จำกัดบริษัท S&L Specialty Polymer จำกัดบริษัทผาแดง Property จำกัดธุรกิจเคมีคอล SCG บริษัทไทยอาซาฮีเคมีคอลเคมีภัณฑ์จำกัด บริษัทนำอีควิปเมนต์จำกัดบริษัทบางกอกเจเนเรชั่นจำกัดบริษัทกรุงเทพซินซิติกจำกัด BST บริษัท Global Utility Service จำกัดและบริษัทไทยโพลีคาร์บอนิกจำกัดดูนี่แหละครับอาจารย์จิ๋มแม่ไม้มวยไทย
ผมก็เหมือนกันเขาเรียกว่า
<laughs>
สะบัดหางอ่ะ ก็
จระเข้สะบัดหาง
<laughs> ก็
<laughs> ใช่ไหม
ไม่มั่นใจอ่ะ
ครับอาจารย์สงจอมศัพท์ครับ
ตอนสับ
ทำหน้าที่บนเวทีเช็ด นวมเช็ดตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็สับครับนี่แหละครับสับให้นักมวยใส่กันครับยกสุดท้ายอีก3 นาที
ก็ถือว่าต้อง
แดงสมิงดำน้ำเงินรูเบนอิตาลีไม่รู้แล้วว่าไผเป็นไผครับแชมป์จะอยู่ที่ไหนครับ จะอยู่เมืองไทยหรือจะไปอิตาลีอาจารย์
ก็ ต้องว่ากันอีกทีก็ว่ายกสุดท้ายแล้วรอไม่ได้แล้วล่ะ
สูสีนะ
สูสีต้อง แล้วแต่กรรมการแล้วกันแล้วก็คนดูก็ต้องตัดสินใจตัดสินไปด้วยว่ามวยคู่นี้เขาชกกันคู่ขี้สูสีส่วนแข้งซ้ายก็ออกได้ดีแข้งขวาก็ออกได้จะแจ้งเช่นเดียวกัน
รูเบน โยกเข้าหา มีแข้งซ้ายเป็นใบเบิกทางครับส่วนสมิงดำก็แข้งขวา ทำงานตลอดทีบ แม่ด้านล่างนี่มั่นใจเลยนะครับทีมงานของงาเทา รูเบนลุยตีเข่าอ้าวดูฝรั่งตีเข่าหักเห้ลี่ยมด้วยโอ้โห
โอ แม่ตอนนี้จะว่าหักได้สวยงามมาก
ครับ
ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์เป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าแข้งขวาก็ถือว่าออกได้ดีจะออกได้ดีขนาดไหนนั้นก็ติดตามต่อ
แม่ช่วงสำคัญเลยนะครับเตะขวาสูงสมิงดำและฉากออกไป ตัดล่างครับสมิงดำ รูเบนโยกทีบอ้าวลุย รูเบนวงในจับตีได้ไหมตีได้ไหมกรรมการ
ไม่ได้ไม่พอดีก็มีก็แล้วมีกระแพง กั้นหน้าไว้ก่อน ก็ต้องถือว่า
ใช้ความเก๋าใช้ความเก๋า
ความเก่าแล้วรูเบนก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มีความเพียรพยายามเยอะ
ครับ
ก็รอช้าไม่ได้แข้งซ้ายออกได้เยอะๆแล้วก็ปั้มในผมมองกับคุณนนท์ในจะได้เปรียบแต่มวยอย่างนี้รอช้าไม่ทันการแน่นอน
ครับแม่ช่วงท้ายแล้วนะครับขวาของสมิงดำ วงในตีได้ไหมครับพยายามจะขึ้นเข่าครับรูเบน นี่เวลานี่เหลือน้อยแล้วนะครับ ช่วงสำคัญเลยครับปีเร่งกองรัวสมิงดำกึ่งเตะกึ่งถีบครับ แม่แต่ยังไม่ชัดเจน นับถอยหลังแล้วครับถีบสมิงดำรูเบนเข้าไปยิงมาซ้ายวงในตีได้ไหมเสียบเข่า อ้าวอยากจะตีหักเหลี่ยม <laughs> ตัวเอง
เสียหลักเองเสียหลัก
เสียหลักครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่
นี่ครับแกก็เตะซ้ายไม่ยั้งครับถูกบ้างผิดบ้างแต่ขยันสมิงดำทีบ สมิงดำชกแบบคุมเลยนะครับ ช่วงปลาย
คุณนนท์ครับ
รูเบน
ยังไม่หมดยกก็ยังระฆังยังไม่หมดยังไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ จะทันหรือเปล่าก็อ้าวหมดยกพอดี
หมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ
ทั้ง3ท่าน กรรมการท่านแรกอาจารย์ประกายเกษมกุล ให้นักชกฝ่ายแดง 49 คะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน อาจารย์นิรันดร์พุทธมีให้นักชกฝ่ายแดง 49 คะแนน น้ำเงิน 48 คะแนนและอาจารย์อธิคมโพธาให้นักชกฝ่ายแดง 49 คะแนนน้ำเงิน 48 คะแนนฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ครับ เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับนายชานะเอี่ยมแสงร่วมกับท่านนายกนะครับท่านรองนายกนะครับ ร่วมกันคาดเข็มขัดแชมป์นะครับพร้อมทั้งท่านผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธนะครับ คุณชกาศพัฒนศรี ผู้จัดการบริษัทบ้านฉาง Water Development คุณยุทธพงศ์อินทรพาณิชย์นะครับ แล้วก็ผู้จัดการโรงไฟฟ้าบีกิมพาวเวอร์ขึ้นมาร่วมกันแสดงความยินดีกับแชมป์ คือนักชกจาก ประเทศ